สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่นุ้ยในอังกฤษติดหนังค่ะ และหนังที่พี่นุ้ยจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Bros นั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะ สะท้อนมุมมองของความรักที่เป็นแบบชายรักชายนะคะ แล้วเขาก็คือตอนแรกเนี่ยพี่นุ้ยก็เฉยๆกับหนังเรื่องนี้เนาะแต่ว่าพอได้เข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแง่มุมดีๆเนาะที่แบบว่าหนังเรื่องนี้มันได้แสดงออกให้เราเห็นกันนะคะ และมีคำศัพท์คำหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ นั่นก็คือคำว่า stigma คำศัพท์คำนี้นะคะมันหมายถึงการตีตราค่ะ หรือว่าการด้อยค่านั่นเองนะคะ โดยปกติเนี่ยคำศัพท์คำนี้ตอนต้นกำเนิดของมันนะคะ มันจะใช้กับเรื่องทาสหรือว่า slavery นะคะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องพวกทาสนั่นเอง แต่พอสังคมเนี่ยวิวัฒนาการมามากขึ้นนะคะ เขาก็จะใช้คำนี้ไปพูดถึงพวกที่แบบอาจจะเป็นแบบที่ไม่ได้เข้ากับกลุ่มหลักของสังคมอะค่ะ เช่นพวกที่เป็นชายรักชายหรือว่าพวกที่มีอาการป่วยทางจิต หรือว่าพวกที่แบบเป็นสีผิวที่ไม่ได้เข้ากับ ไม่ได้เป็นผิวขาวอะไรแบบนี้เนาะ นี่ก็คือเป็นคำศัพท์คำว่า stigma คือคนพวกนี้เขาก็จะทุกข์ทรมานกับในเรื่องของการตีตราหรือว่าการถูกด้อยค่านะคะ และ ผู้ชายที่เป็นพระเอกในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่อง Bros เนี่ยเขาก็มีการพูดไว้นะว่าเฮ้ยเขาอะด้วยความที่ว่าเขาเป็นเกย์ใช่ไหมแล้วเขามีรสนิยมแบบชายรักชายอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาอะไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถึงแม้ว่าความสามารถเขาจะดีกว่า แต่เขาก็จะเห็นว่าคนอื่นที่มีความสามารถน้อยกว่าเขาเนี่ยเหมือนก้าวข้ามหัวเขาไปหมดได้เลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบพอพูดมาเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบต้องย้อนคิดดูกับสังคมของเราเหมือนกันเนาะว่าขนาดของเขาเนี่ยเป็นสังคมอเมริกันนะคะ เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้พี่นุ้ยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันก็สะท้อนแง่มุมอะไรดีๆ แต่ว่ามันก็เป็นหนังแบบเป็นแนวหนังของผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่ามันก็ สะท้อนอะไรหลายๆจุดของสังคมให้เราเห็นตั้งแต่ในเรื่องของ การตีตรานะคะ แล้วก็การให้การศึกษาให้เด็กเนี่ยมีความเข้าใจและเปิดกว้างในเรื่องพวกนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ก็คือพูดถึงในเรื่องของ tolerance คือคำคำนี้มันจะแปลว่าความอดทนก็จริงนะ แต่มันเป็นความอดทนในแบบที่ มีความอดทนต่อความคิดเห็นที่แบบคิดต่าง มีความ ที่เราแบบเปิดใจที่จะอยู่ร่วมกับคนที่มีลักษณะที่แตกต่างจากเราได้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่พี่นุ้ยชอบมากก็รู้สึกว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะว่าจะได้ความรู้สึกอะไรจากหนังเรื่องนี้ แต่พอเข้าไปดูจริงๆแล้ว มันทำให้รู้สึกแบบรู้สึกดีๆ แล้วก็รู้สึกแบบมีแง่คิดอะไรหลายๆอย่าง และสุดท้ายก็คือตัวเอกก็สมหวังด้วยนะคะ กับความรักของเขาเนาะ คือไม่ว่าความรักมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเพศอะไรก็ตาม แต่ว่าเราก็สามารถที่จะมีความสุขกับมันได้ แล้วก็หวังว่าสังคมเนี่ยก็จะให้โอกาส แล้วก็เปิดกว้างกับคนที่มีลักษณะที่แตกต่าง หรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ เราอยู่ร่วมกันได้ค่ะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่ในอังกฤษติดหนังที่ nuienglish นะคะ